สวัสดีครับพบกับ Jojoe Distortion นะครับวันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อประเทืองนะครับ วัดหนองยางทอยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหรือว่าวัดเทพประทานพรนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาถึงเหรียญที่เป็นเหรียญสุดยอดอีกเหรียญหนึ่งนะครับเกือบจะที่สุดแล้วนะของผมขาดบล็อกนิยมไปนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อประเทืองนะครับเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อประเทืองนะดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อประเทืองเลยนะครับสวยไหมครับ สภาพนี้กิ้งกิ้งเลยครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมเลยนะสภาพแบบกิ้งกิ้งเลย สวยงามมาก จะมีตำหนิอยู่จุดหนึ่งนะ เหรียญนี้จะมีตำหนิอยู่จุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ตรงหน้าท้องท่านนะ จะเป็นรอยนะครับเหมือนตอนต่อโค้ดแล้วมันโดนบุบไปนะครับ ดูครับ เหรียญนี้นะครับเรียกว่าเหรียญนะครับ คือเขาจะมีนิยมกันว่า มือในหลังนูนนะครับ มือในหลังนูนให้ดูกันยังไงนะครับ แนะนำอย่างแรกคือดูที่มือท่านนะครับ บล็อกนี้เรียก บล็อกมือในแต่ไม่ใช่หลังนูนนะครับแต่ผมอะงงๆอยู่ว่า เพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับว่าข้างหลังมันนูนนะครับ เนี่ยครับ ข้างหลังเนี่ยถ้าองค์จริงมันจะนูนเหมือนเต่านะ นูนออกมานะ แต่ว่าเขาไม่นิยมนะครับเขาบอกว่าอันเนี้ย เป็นมือในหลังบล็อกสายฝนนะ บล็อกสายฝนนะ ถ้ามือในหลังนูนเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นมือของท่านเนี่ยอยู่ข้างในดูครับบล็อกนิยม จะเหมือนแบบสเกลอะครับ skeleton เป็นกระดูกเนี่ยครับ รอยนิ้วแยกชัดมาก แล้วข้างหลังเนี่ย จะนูนออกมาเป็นหลังเต่านะครับตรงยันนะครับ แล้วสิ่งที่แยกบล็อกก็คือให้เราไปดูที่หน้าท่านนะครับ ท่านลอง search ดูได้นะครับที่หน้าใบหน้าของท่านนะครับ ว่าบล็อกมือในหลังนูนจะเป็นหน้าแบบไหนนะครับสายฝนเป็นยังไงบล็อกมือในหลังเรียบบล็อกมือนอกก็มีนะครับมือจะอยู่ข้างนอกนะครับ ของผมวันนี้นะครับที่จะมาให้ดูกัน เป็นบล็อกมือในนะครับหลังสายฝนนะดูครับต่อโค้ด ดูการต่อโค้ดนะครับดู ที่สังกติเนี่ยที่ผมจะแนะนำแล้วก็บอกท่านนะครับ ให้จำใบหน้าท่านไว้นะ ใบหน้าท่านนะครับการแยกบล็อกจะอยู่ที่ใบหน้าของท่านนะครับ แล้วก็ที่มือเนี่ยครับ มือจะอยู่ข้างในตรงสังกติ นะครับ มือจะอยู่ข้างในตรงสังกติ แล้วก็บางบล็อกเนี่ยที่ผมบอกมือจะอยู่ข้างนอกสังกติจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกเป็น skeleton เนี่ยหรือว่าโครงกระดูกเนี่ยลองดูนะครับ กล้ามเนื้อกระดูกของท่านจะชัดมากต้องขออภัยหลวงพ่อด้วยนะครับดูนิ้วครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง มีประสบการณ์แล้วนะครับ มีประสบการณ์แล้วนะครับ โคตรเหนียวผมใช้คำนี้เลยเหรียญเนี่ยโคตรเหนียวนะครับใครห้อยเหรียญเนี่ยสบายใจได้เลยครับ เหรียญเนี่ยเหรียญที่ผมพูดมานี่ว่าดีๆนะครับเจอเหรียญนี้เข้าไปอะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเหนียวเนี่ยครับคำว่าหลังสายฝนให้ดูนะ เดี๋ยวผมพลิกเหรียญหลายๆด้านให้ดูนะ เห็นกันไหมครับ เห็นเส้นวิ่งกันไหมครับ เนี่ยครับ จะเป็นเส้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 นวิ่งเขาเรียกว่าบล็อกสายฝนนะ เนี่ยครับ เส้นวิ่งเฉียงๆ เนี่ยครับเส้นแบบที่ผมบอกเห็นไหมครับ เป็นเส้นวิ่งเฉียงๆนะ บล็อกสายฝนแล้วตรงนี้ครับ ที่เขาบอกว่านูนกัน เป็นหลังเต่า เหรียญนี้โคตรเหนียวโคตรพุทธคุณ ลองใช้กันได้เลยนะครับเหรียญนี้ครับ หายากแล้วนะครับบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็น rare item ของหลวงพ่อประเทืองเลยนะครับหายากแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาท่านแต่ละคน เริ่มไม่ปล่อยแล้วนะครับเริ่มเก็บแล้วนะครับเซียนใหญ่ๆเริ่มเก็บกันแล้วนะ เริ่มเก็บกันแล้วนะครับราคาขององค์นี้จะอยู่ที่ประมาณหลักพันแล้วนะครับ หลักพันถ้าบล็อกนิยมก็สวยๆก็เป็นพันกว่า 2,000 ได้เลยนะครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะ ถ้าเป็นบล็อกมือในหลังนอกนะครับเอ้ยมือนอกหลังเรียบนะครับ มือตรงนี้จะอยู่ข้างนอกนะขออภัยครับเดี๋ยวชี้ดูนะ มือตรงนี้จะอยู่ข้างนอก จะมาอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วข้างหลังอ่ะเป็นหลังเรียบ อันนั้นจะถูกหน่อยเป็นหลักร้อยนะ เล่นหากันไม่แพงนะครับผม ก็จะมีนิยมคือ มือในหลังบล็อกสายฝนแล้วก็มือในหลังนูนมือในหลังนูนเนี่ยนิยมสุดอันนี้ผมยังหาไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงแล้วตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาเป็นมือใน นะครับหลังสายฝนนะครับ ก็โอเคครับเหรียญนี้ใช้แทนได้อยู่นะครับเป็นเหรียญที่ บอกได้เลยว่าโคตรเหนียวและโคตรมีพุทธคุณนะครับไม่ว่าใครจะเอาไปใช้นะครับ มีประสบการณ์ทุกคนและไม่ใช่ว่าเพิ่งมีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์มาหลายปีแล้วนะครับ มีประสบการณ์มาตั้งแต่เริ่มทำเหรียญแล้วนะครับผม มีประสบการณ์ขึ้นมานะครับอยากจะบอกว่าลองดูนะครับมันจะเป็นเหมือนเหรียญหล่อนะ มันจะเป็นเหมือนเหรียญหล่อนะบางขั้นนะก็จะมีจานมือตรงนี้นะครับแล้วก็จาน มันจะมีทั้งจานมือแล้วก็จานเครื่องนะให้ทุกท่านชมดูดีๆนะครับผม อันนี้ผมได้ยินมานะครับจากหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินทั้งสองกลุ่มนะครับพี่ๆเขาก็จะแนะนำมาว่าให้ดู ขออนุญาตให้ดูรอยจานตรงนี้เป็นหลัก นะครับถ้าเป็นจานธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นของหลวงพ่อแต่ถ้ามีหัวเนี่ยมีหัวเช่นเหมือนบอใบไม้ มีหัวกลมๆอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้อย่างนั้นก็อาจจะไม่ใช่ลายมือหลวงพ่อนะครับแต่บางท่านก็อาจจะงงว่าที่ผมบอกว่าจานเครื่องเป็นยังไงนะครับจานมือก็จะเป็นเส้นเส้นเล็กๆจานเครื่องก็จะเป็นเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ก็ดูกันเหมือนเดิมครับถ้ามีหัวก็ไม่ใช่หลวงพ่อนะครับแต่ถ้าไม่มีหัวก็จะเป็นของหลวงพ่อนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่า เหรียญแบบนี้นะครับทองแดงเป็นเหรียญหล่อแบบนี้ครับ จะเป็นรุ่นแรกนะครับแล้วมันจะมีรุ่นย้อนออกมาของหลวงพ่อนะครับเป็นเนื้อนู่นเนื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมขออนุญาตไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จริงเนาะข้อมูลต่างๆเนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะครับ พี่มงคลที่เป็นแอดมินหลวงพ่อประเทืองนะครับแล้วก็พี่โกศลนะครับที่เป็นแอดมินของหลวงพ่อประเทืองอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ผมเคารพพี่ทั้งสองท่านมากนะครับ พี่ทั้งสองท่านนี้ให้ความรู้ผมเยอะมากเยอะมากๆของหลวงพ่อประเทืองแนะนำดีด้วยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับสังคมในกลุ่มของหลวงพ่อประเทืองก็เป็นอีกสังคมหนึ่งที่ดีนะครับใครอยากเข้าไปนะครับไม่ต้องเช่าซื้อขายก็ได้นะครับเข้าไปถามข้อมูลและความรู้ พวกพี่ๆเขาก็พร้อมจะตอบให้นะครับผมเพราะว่าพวกพี่ๆเขามีความรู้เยอะนะแล้วเขาก็จะบอกอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ ก็ตามที่ผมแนะนำนะครับเหรียญนี้เป็น rare item นะ ผมใช้คำว่า rare item ของหลวงพ่อประเทืองนะครับถ้าข้างหลังเป็นหลังนูนเนี่ยจะถือว่าเป็นที่สุดของเหรียญหลวงพ่อประเทืองแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าองค์นี้อนาคตไกลนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมหายไปก็อย่าเพิ่งด่าผมนะครับก็ยังรบกวนฝากติดตามหน่อยนะกดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผม ข้างหน้าผมก็จะพยายามหาเหรียญยากๆหายากๆหรือว่าเหรียญที่มันแพงหน่อยหรือเหรียญที่มันถูกผมก็จะเอามาผสมปนปลายกันไปนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ FC ทุกคนนะครับที่โทรเข้ามาสอบถามเรื่องพระเครื่องซื้อขายกันได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเรายินดีที่จะแนะนำแล้วบอกราคาแล้วก็เป็นมิตรภาพเป็น พี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันนะครับผมว่ามันสำคัญมากกว่าการซื้อขายนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ